ทีนี้ครับวันนี้ ยี่สิบสอง เมษายนปี หกสี่ จะเป็นวันแรกนะครับที่ทางด้านของหุ้น IPO TIDLOR นั้นจะเปิดให้กับผู้ที่มีความสนใจนั้นได้เข้าไปจองกันด้วยนะครับเรามาทำความรู้จักกันแบบ snapshot นะครับเพราะว่า The Standard Wealth ได้มีการรวบรวมข้อมูลที่สำคัญให้ท่านที่มีความสนใจและอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเข้าไปจองดีหรือไม่ย้ำนะครับเริ่มต้นจองวันนี้นะครับ เก้านาฬิกาเรื่อยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิบหกนาฬิกากันด้วยผ่านทั้งหมด สาม ช่องทางนะครับก็คือทางด้านของ เบ นะครับก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนทางด้านของธนาคารกสิกรไทยแล้วก็บล.ทางด้านของบล.กรุงศรีกันด้วยอันนี้เฉพาะคนที่เขามีพอร์ตบัญชีหลักทรัพย์กันด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าทำความรู้จักกัน ลักษณะธุรกิจ TIDLOR ทำอะไรธุรกิจย้ำเลยเขามีสองขานะครับขาแรกก็คือสินเชื่อหรือการให้บริการทางการเงินแบบที่มีทะเบียนรถนั้นเป็นหลักประกันนะครับก็คิดเป็น แปดสิบสองจุดเจ็ด ของรายได้รวมนะครับถัดมาคือธุรกิจนะครับ Insurance Broker ก็คือธุรกิจนายหน้าประกันภัยอันนี้ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมมาดูผลประกอบการกันบ้างนะครับผลประกอบการของปี หกสิบเอ็ด ถึงปี หกสิบสาม คือย้อนหลังไปนะครับ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม นะครับรายได้รวม เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาทและโตขึ้นไปอีกในปีถัดมาก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบแปดจุดเก้า ล้านบาทตามลำดับเลยกำไรสุทธิก็เติบโตมากขึ้นทุกปีเช่นเดียวกัน หนึ่งพันสามร้อย กับ หกจุดสอง ล้านบาทอันนี้ในปี หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบสอง สองพันสองร้อยหนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับแล้วก็ในปีที่ผ่านมา สองพันสี่ร้อยสิบหกจุดหนึ่ง ล้านบาทอันนี้ก็ตามลำดับอัตรากำไรสุทธินะครับ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเลยทีนี้ไปดูกันบ้างว่าผู้ถือหุ้นนั้นนะครับมีใครกันบ้างนะครับมีธนาคารกรุงศรีอยุธยานี่ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและหลัง IPO นะครับก็จะถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่มีการจัดสรรหุ้นส่วนเกินกันด้วยถัดมาคือสยามเอเชียเครดิตแอคเซสนะครับก็คือ เอส เอ ซี เอ ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลัง IPO ก็ถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีที่มีการจัดสรรหุ้นส่วนเกินไปด้วยจำนวนหุ้นที่หมุนเวียนในตลาดทรัพย์ก็คือ Free Float อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีที่มีการจัดสรรหุ้นส่วนเกินกันด้วยทีนี้หุ้น IPO ถามว่ามีกี่หุ้นมีปริมาณเท่าไหร่นะครับไม่เกิน เก้าร้อยเจ็ดจุดสี่สอง ล้านหุ้นอันนั้นนะครับคิดเป็นไม่เกิน สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกนะครับแล้วก็มีการชำระแล้วทั้งหมด IPO มาจากอะไรกันบ้าง หนึ่งครับหุ้นสามัญเพิ่มทุนใหม่ก็คือ IPO นะครับไม่เกิน สองร้อยสิบจุดแปดหนึ่ง ล้านหุ้นถัดมาครับหุ้นสามัญเดิมอันนี้ไม่เกิน หกร้อยเก้าสิบหกจุดหกหนึ่ง ล้านหุ้นประกอบด้วยหุ้นที่มีการเสนอขายโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาไม่เกิน สองร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ล้านหุ้นแล้วก็จากสยามเอเชียเครดิตแอคเซสอันนี้ไม่เกิน สี่ร้อยสิบสองจุดสี่หก ล้านหุ้น หุ้นส่วนเกินอันนี้ไม่เกิน หนึ่ง ร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านหุ้น ก็ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เสนอขายทั้งหมดไปด้วย ราคา IPO ยังไม่ได้เคาะแต่บอกแค่กรอบมานะครับ สามสิบสี่ บาทถึง สามสิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะฮะ อันนี้ต่อหุ้นนะครับ ทีนี้ถามว่า พี อี ratio เป็นเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ สามสิบสองจุดหก สามสิบห้า ถึง สามสิบห้า เท่านะครับ ทีนี้ พี อี ratio ต้องบอกแบบนี้ ถ้าจะไปเทียบนะครับกับอุตสาหกรรมอื่น จากการที่ธุรกิจของเขามี สอง ขาก็คือการให้สินเชื่อโดยที่มีทะเบียนรถเนี่ยนะครับเป็นตัวประกันกับ insurance broker เพราะฉะนั้น พี อี ก็เลยจะมี พี อี ที่มีการเทียบเคียงกับกับกับสองอุตสาหกรรม ดูไปทีละขาครับ ถ้าเป็น พี อี ratio ของบริษัทจดทะเบียนในอุตสาหกรรมเดียวกันสำหรับสินเชื่อนะครับสินเชื่อกันนะฮะเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เท่า ธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัยและประกันภัยก็คือ insurance broker เฉลี่ยที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด เท่านะครับของเขาเป็นธุรกิจ combine สองอย่างด้วยกันนะครับทั้งนี้อ้างอิงจากข้อมูลในช่วงระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันย้อนหลังล่าสุด นับจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับของปี หกสี่ ย้ำเพราะฉะนั้น พี อี มีความหมายว่า สามสิบสองจุดหก ถึง สามสิบห้า เท่านะครับสำหรับกรอบราคา IPO ที่ตอนนี้ยังไม่ได้เคาะดีคือ สามสิบสี่ บาท หรือว่า สามสิบหกจุดห้าศูนย์ อันนี้กรอบล่างและกรอบบนตามลำดับมูลค่าการระดมทุนครับกรอบราคา IPO ตรงนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านถึง สามหมื่นแปดพันแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยTIDLORจะได้รับเงินระดมทุนเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าสี่ ล้านถึง เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าหก ล้านบาทด้วยกัน ทีนี้ถามว่าเขาระดมทุนไปแล้วเขาจะทำอะไรคนที่ไปลงทุนจะได้ทราบว่าเขาเงินไปแล้วเนี่ยจะสามารถไปต่อสร้างผลกำไรได้ด้วยวิธีการอะไรบ้าง บอกแบบนี้เงินทุนสำหรับการขยายธุรกิจสินเชื่อและนายหน้าประกันภัยและเงินทุนหมุนเวียนอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปรับปรุงสาขาเดิมและเพิ่มสาขามาอีก ห้าร้อย สาขา สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ถัดมาครับปรับปรุงพัฒนาโครงสร้างด้านเทคโนโลยีสารสนเทศดิจิทัล แปดร้อยสิบ ล้านบาทนะครับปรับโครงสร้างเงินทุนโดยการชำระหนี้คืนบางส่วน ห้าพันห้าร้อย ล้านถึง หกพัน ล้านบาทด้วยกัน เงินทุนหมุนเวียนการดำเนินธุรกิจและวัตถุประสงค์อื่น ห้าร้อยสิบแปด ล้านถึง ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทด้วยกันนะครับวิธีการจัดสรรหุ้นอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับก็คือ small lot first minimum ในการที่จะจองนะครับย้ำเลยนะครับ หนึ่งพัน หุ้น ท่านจะต้องจ่ายเงินเบื้องต้นก่อนเลยนะครับก็คือในราคา ที่เขามีการ IPO ในกรอบบนคือ สามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์กันบ้างนะครับ IPO ที่มีการจัดสรรให้จัดสรรให้นักลงทุน สี่สิบหกจุดห้า ล้านหุ้นด้วยกันนะครับช่องทางเมื่อกี้ได้รายงานไปแล้วย้ำกันอีกครั้งหนึ่งธนาคารทางออนไลน์เท่านั้นนะฮะธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกสิกรไทยและก็บล.กรุงศรีสำหรับคนที่มีบัญชีหลักทรัพย์ก็คือบัญชีทางด้านของพอร์ตนะครับกับบล.กรุงศรีแค่นั้นย้ำ minimum หนึ่งพัน หุ้นจากนั้นสมมุติ หนึ่งพัน หุ้นปั๊บมีเท่าไหร่ทุกคนได้ หนึ่งพัน หุ้นกระจายเท่ากันจากนั้นเวียนไปครั้งละหนึ่งร้อยหุ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเปิดจองวันนี้ เก้าโมงจบรายการแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เริ่มต้นแต่ท่านไม่ต้องรีบนะครับเพราะเป็นแบบ small lot first เพราะฉะนั้นเขาจะมีการประมวลผลอีกครั้งหนึ่งเมื่อสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก นะครับเวลา สี่โมงเย็นก็ปิดจากนั้นทางด้านของระบบ Set Smart ของเขาก็จะมีการจัดสรรหุ้นผ่านระบบ Small Lot First ที่บอกไปแล้ว ถามว่าทีนี้เราจะทราบว่าเราได้กี่หุ้นจากที่เราจองไป และในราคาเท่าไหร่เขาเคาะวันมาแล้วคือ ยี่สิบแปด เมษายนนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็จะมีการทำการเข้าเทรดอันนี้หน้ากระดานแล้วนะครับ วันที่ สิบ พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับสำหรับโอกาสในการเติบโตกันบ้างนะครับมาปิดท้ายกันบ้าง บอกว่าเป้าหมายในการในการเพิ่มพอร์ตสินเชื่อนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต่อปี ธุรกิจนายหน้าประกันภัยก็คือ insurance broker จะเติบโตเนี่ยวางแผนเอาไว้นะครับ เพิ่มสัดส่วนรายได้เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากรายได้รวมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีการสร้าง growth ทั้งแบบ organic growth และ inorganic growth organic growth ก็คือจะเติบโตจากพื้นฐานที่มีอยู่นะครับ ผ่านการเพิ่มสาขาใหม่ ห้าร้อย สาขาก็ดี Digital Transformation ก็ดี Offline to Online เพิ่มเติมขึ้นก็ดีนะครับ ในขณะที่ inorganic growth บอกแบบนี้กำลังหาพันธมิตรในภูมิภาคของเราในอาเซียนเพิ่มเติมขึ้น และจะมีการหาโอกาสในการขยับชั้นสู่ธุรกิจเงินต้นน้ำและกลางน้ำหลังจากที่ทำธุรกิจกลางน้ำมาจนกระทั่งกลายเป็นเบอร์ต้นๆในอุตสาหกรรมนี้ในบ้านเรากันด้วยนะครับ